ห่วย ปอต่ออะไรครับ อ๋ออันนั้นเป็นโต๊ะเหรอ เก้าอี้ก็
เอ๊ะ ลูเฟ่ ฮะลูไหล ฮะ สบายดี โอเค ลูเฟ่ฮะ
อืม
ลูไหล ฮะ
อ่ะเปาเต้นท่าเนียนเต้นยังไงก่อนเปา ที่เปาทำอยู่เมื่อวานบนรถอะ ทำไงนะเต้นท่าเนียนอะ
งั้น
เนนน้อยอะเนนน้อยเต้นยังไง ทำไม่เป็นแล้วพ่อว่าลองดูทำให้พ่อดูหน่อย ซีเรียสอยู่ก็ ตั้งใจต่ออยู่เหรอ ทำไมสลับสีกันงามแท้ หมดแล้วเก้าอี้หมดแล้ว